โทษนะครับใครใช้พวกคุณกินเนื้อจานนี้ครับ
หืม อ๋อ พอดีว่าพวกเราเป็นคนสั่งมาเองค่ะทำไมจะกินไม่ได้ล่ะคะ
แต่เนื้อที่พวกคุณสั่งมันเป็นเนื้อเกรดธรรมดานะครับนี่มันเป็นเนื้อวากิวราคาต่างกันตั้ง1 เท่าเนี่ย
แต่คุณเป็นคนมาเสิร์ฟให้พวกเราเองนะคะ แล้วอยู่ๆคุณมาตะคอกใส่พวกเราแบบนี้ได้ยังไงอะอีกอย่างเนี่ยเราสองคนก็เพิ่งมาร้านนี้เป็นครั้งแรกด้วยค่ะจะไปแยกออกได้ยังไงอะคะว่าอันไหนเป็นเนื้อธรรมดาอันไหนเป็นเนื้อวากิวอะ
แล้วก่อนกินทำไมพวกคุณสองคนไม่เช็คให้ดีๆล่ะครับว่าเป็นเนื้ออะไรอ๋อ รู้ว่าอยากกินฟรีกันแต่ก็ช่างมันเถอะครับไหนๆก็กินไปแล้วก็จ่ายค่าส่วนต่างมาแค่นั้นแหละ
นี่คุณฉันว่าตอนนี้คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่าอีกอย่างนะมันเป็นความผิดของคุณทำไมฉันต้องจ่ายด้วยอ่ะฉันไม่จ่ายค่าส่วนต่างค่ะ
ถ้าคุณไม่จ่ายผมก็โดนหักเงินนะสิไหนๆพวกคุณก็กินไปแล้วเนี่ยจ่ายมามันก็ไม่เสียเปล่านะครับ
ใช่ไข่มุกเรากินเนื้อไปแล้วอ่ะจานนี้ก็คงไม่เท่าไหร่หรอก เออขอโทษนะคะเดี๋ยวเนื้อจานนี้เนี่ยรวมในบิลได้เลยค่ะ
ได้ครับ
นี่แก ฉันก็ไม่อยากจะมีปัญหาไอ้พนักงานนี่หรอกนะดูดิ เหงื่อเต็มตัวขนาดเนี้ยกลิ่นตัวยังเหม็นเปรี้ยวอีก ดีนะยังมีกลิ่นชาบูช่วยกลบกลิ่นด้วย
เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้คุณว่าใครกลิ่นตัวเหม็นเปรี้ยวครับ
ฉันก็หมายถึงแกนั่นแหละเป็นพนักงานบริการเนี่ยหัดดูแลตัวเองบ้างสิ
แหมถ้าคุณทำงานเหมือนกับผมคุณก็เหม็นเปรี้ยวเหมือนกันนั่นแหละครับ
ไม่เว้ย เพราะว่าฉันใช้นี่ครีมอาบน้ำ Shokubutsu ฟรุตตี้เฟรชสูตร Healthy Plus and Protect กลิ่นผลไม้หอมฟุ้งติดผิวนานเพราะว่าเขามีส่วนผสมของแอปเปิ้ลกีวีองุ่นและก็พีช อุดมไปด้วย malic acid วิตามินซี and E ทำให้ผิวของเราเนี่ยนะเนียนนุ่มกระชับนุ่มเด้งและก็อ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติแถมยังช่วยระงับกลิ่นกายอีกด้วยทำให้ผิวหอมผลไม้ฟุ้งสดชื่นยาวนานใช้แล้วเนี่ยมั่นใจสุด
มุกพอได้แล้วอย่าไปว่าเขาเลย
เป็นคนเหมือนกันแต่นิสัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงดูเพื่อนคุณสิครับ รู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่นแต่งตัวก็ดูดีน่าจะเป็นคนมีตังค์พอสมควรงั้นเอางี้ เดี๋ยวผมไปเพิ่มในบิลให้แล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างจะได้จบโอเค
นี่ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ อยู่ๆแกก็มาตะคอกใส่พวกเราชอดแบบเนี้ยและอีกอย่างเนี่ยนะมันเป็นความผิดพลาดของแกด้วยฉันไม่จ่ายส่วนต่างไม่จ่ายอะไรทั้งนั้นอะ
ไข่มุกพอได้แล้วอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยอายเขา เนื้อแค่นี้ไม่กี่บาทหรอกเดี๋ยวเราหารกันก็ได้
นี่แก ฟังฉันนะแกจะไปอายคนอื่นทำไมอะแล้วอีกอย่างมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินด้วยตอนเนี้ย เจ้าของร้านอยู่ไหนเรียกมาคุยกับฉันหน่อยสิ
ทางนี้ครับเฮีย ลูกค้าสองคนเนี่ยครับกินเนื้อผิดแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าส่วนต่างครับ
ฮะนี่
อ๋อใจเย็นก่อนนะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะครับคุณลูกค้าไหนๆคุณลูกค้าก็ทานไปแล้วอ่ะงั้นก็ถือซะว่าจานนี้ผมเลี้ยงเองแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะฉันขออธิบายอะไรหน่อย เราสองคนไม่ได้กินผิดจานค่ะพนักงานของคุณต่างหากที่ทำงานไม่ได้เรื่องเสิร์ฟผิดเอง เราสองคนเพิ่งมากินข้าวร้านนี้เป็นครั้งแรกนะคะเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเนื้อด้วยจะไปแยกออกได้ยังไงอะว่าไหนเนื้อธรรมดาอันไหนเนื้อวากิวคะ บิลมันก็วางอยู่นี่ก่อนเสิร์ฟทำไมไม่เช็คให้ชัวร์ก่อนล่ะคะแล้วอยู่ๆก็มาหาว่าเราหลอกกินฟรีอย่างนั้นอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณลูกค้ายังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ร้านเราก็เป็นแค่ร้านเล็กๆอะครับไม่ได้มีกำไรเยอะแยะมากมายอะไรคุณลูกค้าอย่าหาเรื่องกันเลยนะครับ
ฮะ นี่คุณหาว่าฉันหาเรื่องเหรอคะคุณคิดว่าฉันหาเงินจากใบไม้ใบหญ้าเลยไงคะทำไมฉันต้องจ่ายด้วยอะ
ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นนะครับคุณลูกค้า งั้นเอางี้ไหมครับเพื่อเป็นการชดเชยที่ทำให้คุณลูกค้าไม่สบายใจเนี่ยงั้นวันนี้ทางร้านจะขอลด 50% และแถมคูปองเงินสดให้อีก200 บาทโอเคไหมครับ
ไข่มุก ฉันว่าข้อเสนอที่เจ้าของร้านเสนอมาเนี่ยก็โอเคนะยอมยอมไปเถอะอย่าเรื่องมากเลย
นี่แกตอนนี้ฉันไม่สนใจเรื่องแบบนั้นหรอกนะ ฉันสนแค่ว่าพนักงานคนนี้เนี่ย มันต้องขอโทษฉันวันนี้
ฮะ ผมเนี่ยนะ
งงอะไรเรารีบขอโทษลูกค้าสิ
ขอโทษครับ
งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เอานี่ไปใช้สิฉันให้ครีมอาบน้ำโชกุบุสึฟรุตตี้เฟรช เอาให้พนักงานคุณไปใช้นะคะ จะได้มีกลิ่นผลไม้หอมติดตัวเวลาเสิร์ฟอาหารจะได้มั่นใจแล้วก็ไม่เสิร์ฟอาหารผิดโต๊ะด้วย และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่ามีกลิ่นผลไม้หอมติดตัวจะได้อารมณ์ดีไม่บริการลูกค้าแย่ๆแบบนี้ ฉันให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไป
ไข่มุก แกนี่สุดยอดไปเลยอะฉันทำบุญด้วยอะไรเนี่ยนะ ถึงได้มีเพื่อนดีๆแบบแก
ใครบอกว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับแกฮะ ถ้าแกอยากทำตัวเป็นแม่พามากแล้วก็ทำไปคนเดียวเลยไม่ต้องมาเรียกฉัน
มุก แกกำลังเข้าใจฉันผิดอยู่นะ ที่ฉันทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าฉันกลัวแกโดนรังแกอะ
ช่างมาเถอะถือว่ามื้อนี้เนี่ยเป็นมื้อสุดท้ายที่ฉันจะกินข้าวอำลาแกก็แล้วกันนะ เพื่อนอะไรแม่งช่วยแต่คนอื่น
มุก
ไข่มุก ไข่มุก